สนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง
สวัสดีครับเข้าสู่รายการอาหารที่อร่อยและสนุก
คิดเช่นแบงค์จะพาคุณไปเข้าครัวด้วยความสนุกสนาน กับบรรดาแขกรับเชิญที่มาประชันฝีมือทางด้านอาหารในช่วง Banky Cooking
โอ้ยผมคงไม่
เร็วแล้วอกในอกสิแบงค์
โอเค นี่เราก็อยู่กับนี่ฮะคุณเปิ้ลแล้วก็คุณนุ้ยนะฮะ
ค่ะ
มา
ไปไม่เป็นเลยใช่ไหมคะ
ไปไม่ถูกเลยฮะเวลาเจอสาวๆกันท่านผู้ชม
และจะพาคุณออกไปหาร้านอร่อยๆในย่านต่างๆทั่วประเทศ พร้อมจัดอันดับ 10 ร้านอร่อยขั้นเทพกับช่วง Banky Ranking
เราจะเน้นใส่โอวัลตินนิดนึงให้หอม
มีคนหลายคนเนี่ยได้ลองพิสูจน์ร้านอาหารที่อยู่ใน Banky Ranking นะฮะซึ่งอยู่ใน 10 อันดับร้านที่อร่อยในแต่ละย่านในกรุงเทพมหานคร ซึ่งผมได้ส่งคุณการเนี่ยได้ไปนำเสนอให้ท่านผู้ชมดู ถ้าท่านไหนเนี่ยได้ออกไปพิสูจน์ดูแล้ว ก็สามารถ ส่งตอบคำถามหรือว่าส่งบอกมาใน Facebook ได้นะว่าร้านที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันอร่อยจริงหรือเปล่านะฮะ ครับแล้ววันนี้ในช่วง Banky Ranking Chart นะครับเราจะไปกันที่วังหินในกรุงเทพมหานครนั่นเอง
ได้เวลาออกตามหาความอร่อยอีกแล้วครับกับช่วงนี้ Banky Ranking ครับวันนี้การพาคุณผู้ชมมาที่ย่านนี้ที่เรียกว่าวังหินนั่นเองครับศูนย์กลางความอร่อยในใจกลางลาดพร้าวแห่งนี้และวันนี้ Banky Ranking ของเรานั้นจะพาคุณไปพบกับร้านไหนบ้างไปเริ่มกันที่อันดับ 10 เลยครับ
อันดับที่ 10 โรตีลาดพร้าววังหิน 31 ครับ
ขายโรตีค่ะมีหลายอย่างหลายแบบและเครื่องดื่มด้วย อร่อยตรงไหนอร่อยตรงที่ ฝีมือดีนะของเราไม่เหมือนใครกรอบก็กรอบจริงนุ่มก็นุ่มจริง
เมนูยอดฮิตของทางร้านต้องเมนูนี้ครับหนากรอบช็อกโอ้โหเขาจะนำแป้งก้อนใหญ่นำไปทอดในน้ำมันร้อนๆจนแผ่นแป้งโรตีฟูกรอบเหลืองตักวางไว้จนล้นจานทาด้วยเนยราดด้วยช็อกโกแลตนมข้นหวานเรียกว่าละลายในปากกันเลยครับคุณผู้ชม สำหรับเมนูแนะนำอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะให้คุณได้ลองชิมก็คือโรตีรวมมิตรครับได้สัมผัสถึงสารพัดไส้ที่ใส่มาอย่างแบบเต็มปากเต็มคำชิมแล้วจะถูกใจ
เริ่มเปิดบ่าย 2ถึงเที่ยงคืนทุกวันจ้ะ
อันดับ 9 ของวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาทานสเต็กที่คุณสามารถเลือกทานซอสได้ตามใจถึง 7 ชนิดครับ
ก็สเต็กโดยทั่วไปจะไม่มีซอสให้เลือกนะครับ ร้านเราก็เลยคิดค้นซอสขึ้นมาให้เลือก 7 ซอส เพื่อให้ทุกคนเลือกรสชาติที่ต้องการ มีพริกไทยดำครับ เกรวี่ เนยแจ่ว เกาหลีครีมมะนาว พริกเผาอีกอย่างหนึ่งครับ
ร้านนี้ขายสเต็กเป็นหลักและก็มีซอสใช้ปรุงรสอยู่กว่า 20 รสชาติ
สเต็กทั่วไปจะขายดีที่สุดก็จะเป็นสเต็กหมูครับ
จานแนะนำร้านนี้ต้องเมนูนี้เลยครับสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลรสชาติของสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลรสชาติเข้มข้นออกแนวเผ็ดร้อนเส้นสปาเกตตี้ก็เหนียวนุ่มครับเนื้อปลาหมึกค่อนข้างสดแล่มาเป็นชิ้นๆอย่างดี
ถ้าใครยังไม่เคยมาทานสเต็ก7ซอสนะครับ ลองแวะมาชิมดู อาจจะเป็นรสชาติซอสที่คุณถูกใจก็ได้นะครับ
คุณผู้ชมอาจจะแปลกใจนะครับว่าวันนี้เอ๊ะทำไมการพาคุณผู้ชมมา ร้านที่มีตุ๊กตาเยอะขนาดนี้นะฮะวันนี้เราไม่พามาชิมของอร่อยแล้วหรืออย่างไร ใจเย็นๆครับเดี๋ยวผมมีคำตอบ วันนี้ในลำดับที่ 8 ของ Banking Ranking นี่คือ Retro Bear Cafe อันนี้ไปกว้านซื้อที่ไหนมาหรือยังไงครับเนี่ย
อันนี้จริงๆต้องบอกก่อนว่าเป็นของสะสม
เป็นของสะสม
สะสมมาค่อนข้างที่จะนานแล้ว
แสดงว่าคุณรู้นี่เป็นคนชอบตุ๊กตามากๆนะฮะ
ใช่ค่ะชอบตุ๊กตา
ทุกประเภทเลย
ก็จริงๆเน้นเป็นธีมตุ๊กตาหมีมากกว่า Teddy bear
ตุ๊กตาหมีเป็นเท็ดดี้ทั้งหลายแสดงว่าอันนี้แบบว่ามีทั้งจากในประเทศต่างประเทศ
ใช่ ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็น อเมริกามากกว่า
บรรยากาศก็คือจะเป็นแบบลักษณะของเหมือนกับว่ามานั่งเล่นๆสบายๆเครื่องดื่มแล้วก็อาหารที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่า
ของว่างค่ะเบา
ของว่างมากกว่านะฮะนี่เลยครับผมกลัวมันจะละลายซะก่อนเพราะว่านี่คือของโปรดของผมนะฮะอันนี้เราเรียกว่า
ๆ คือปังเย็นลาวาค่ะ
นี่แสดงว่าข้างในเนี่ยมีขนมปังอยู่
เป็นขนมปังกรอบค่ะ
ขนมปังอ๋อขนมปังกรอบด้วย ถ้าเป็นขนมปังธรรมดาเนี่ย เวลามันโดนน้ำ
มันก็จะนิ่มแล้วก็ฟองน้ำ
มันจะนิ่ม นิ่มแล้วเละไปเลยเป็นฟองน้ำยุ่ยๆเลยอ่ะ
เค้กค่ะเค้กช็อกโกแลต
เค้กช็อกโกแลตที่แบบว่าราดช็อกโกแลตได้แบบว่าชุ่มฉ่ำมาก นุ่มเลย เข้าไปในปากที่บอกว่าแทบจะละลายในปากมาชิมเครื่องดื่มบ้างดีกว่า โกโก้เย็นชิลๆสบายๆแล้วสีขาวเนี่ยครับ
นมคาราเมลค่ะ
นมคาราเมลนะฮะถามหนึ่งเคยเจอปัญหามาเวลาเขาพาลูกๆมาเนี่ยเด็กเนี่ยเวลาเจอของขนาดเนี้ย มันตื่นเต้นอ่ะ ผมเองเป็นผู้ใหญ่แล้วยังตื่นเต้นอะไรเงี้ยแบบมีแบบว่าโอ้โหวิ่งกระจัดกระจายเลยนะ
คือพวกนี้ก็สามารถหยิบเล่นได้
หยิบมาเล่นได้แล้วไม่กลัวมันเสียหายเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ คือเหมือนกันฟันมากกว่า
อ๋อคุณผู้ชมครับสำคัญมากเหมือนกับการปัน
ใช่
นี่แหละครับร้านนี้เขาขายความสุขนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณอยากได้ความสุขเพียงแต่คุณแวะมาที่ร้านนี้นะครับร้านที่ชื่อว่า Retro Bear Cafe นะครับอยู่ปากซอย
ลาดพร้าววังหิน20ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณลุงมากๆนะครับที่เปิดร้านให้กับเรา
ค่ะยินดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันดับ 7 กับร้านเย็นตาโฟฟ้าผ่าสูตรคุณเอ
ก็จะเน้นที่รสชาติว่ามันโดนใจอะค่ะทานแล้วคำเดียวรู้เรื่องเลย
รสชาติของเย็นตาโฟร้านนี้เขาเน้นรสชาติจัดจ้านมีระดับความเผ็ดให้เลือกทั้งเผ็ดน้อยหรือจะเผ็ดแบบฟ้าผ่าสมกับชื่อร้านก็ได้
คือใครมาทานแล้วติดใจไม่ไปทานที่อื่นแน่นอนค่ะ
ไม่ได้มีเฉพาะเย็นตาโฟนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำเกาเหลาหมูสเต๊ะที่นี่ก็อร่อยทุกอย่างนะครับอีกจานที่ผมขอแนะนำข้าวผัดปูครับรสชาติอร่อยแบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยครับ
นะคะข้าวผัดปูละลายในปากข้าวเนี่ยนุ่มทานแล้วลูกค้าบอกว่าไม่ได้โม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะอยู่ปากซอยลาดพร้าววังหิน70นะคะให้มาชิมให้ได้นะคะเย็นตาโฟฟ้าผ่าสูตรคุณเอ๋ค่ะ
ชื่อร้านอร่อยจังเทริยากินะครับตั้งอยู่นะครับปากซอยลาดพร้าววังหิน 85 ครับ เมนูที่ทางร้านขอแนะนำเลยก็มีปลาดิบรวมวาซาบิสดซูชิรวมแกงกะหรี่หมูทอดชุดข้าวปลาแซลมอนย่างเทริยากิยำสาหร่ายเย็นครับผม
สำหรับเมนูเด็ดของร้านนี้ก็จานนี้ครับเมนูปลาดิบรวมนอกจากจะสดและหลากหลายแล้วที่เด็ดอยู่ที่วาซาบิครับวาซาบิของที่นี่เขาเป็นวาซาบิสดครับรับประกันความจี๊ดจ๊าดถึงใจ อีกเมนูที่ทางร้านแนะนำให้ลองก็คือแกงกะหรี่หมูทอดครับหมูทอดที่นี่เขาชิ้นใหญ่นะฮะเรียกว่าทานคนเดียวก็อิ่มแปร่เลยครับ นอกจากนี้ยังมีเมนูอีกมากมายให้เลือกครับไม่ว่าจะเป็นซูชิรวมยำสาหร่ายชุดปลาแซลมอนย่างซีอิ๊ว
ตอนนี้ก็ถึงเวลานะฮะของคนที่ชอบทำอาหารนะก็คือช่วง Banky Cooking นั่นเอง วันนี้ก็จะเอาเมนูที่ง่ายแล้วก็อร่อยและที่สำคัญไม่ต้องจดสูตรเลย แค่ทำตามก็ทำได้แล้วนะฮะ แล้วตอนนี้เตรียมครัวกันเลยนะฮะ
แบงค์ชายหนุ่มผู้หลงใหลในการปรุงอาหาร ที่จะชวนคุณมาสนุกกับสูตรอาหารที่คิด-เช่นแบงค์พร้อมแขกรับเชิญซึ่งวันนี้ก็คือสองสาวเซ็กซี่เปิ้ลไอรินและนุ้ยเกษริน
อก
โอ้ยผมคงไม่
เร็วแล้วอกในอกสิแบงค์
อกไม่ได้พี่ อกแล้วมันออกพุง
สะโพกก็ได้สะโพก
กลับมารายการอาหารดีกว่าโอเคนี่เราก็อยู่กับนี่ฮะคุณเปิ้ลแล้วก็คุณนุ้ยนะฮะ
ค่ะ
มา
ไปไม่เป็นเลยใช่ไหม
ไปไม่ถูกเลยฮะเวลาเจอสาวๆกันท่านผู้ชมงงเลย
เต้นไหมคะอก
อย่ามาบึ้มบึ้มตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมบึ้ม
เนี่ยเต้นนานแล้วรู้สึกหิวแล้วมีอะไรให้ทานให้ชิมบ้างไหมคะวันนี้
มีครับมีแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะทำเนี่ยต้องถามก่อนว่าใครเข้าครัวบ่อยกว่ากันสองคนนี้
เป็นคนงานอดิเรกในชีวิตคือทำกับข้าวเลย
ของนุ้ยจริงๆก็ชอบนะเคยเข้าตอนเด็กๆก็ยังคิดถึงครัวอยู่บ้าง
เพราะฉะนั้นคิดถึงครัวเพราะฉะนั้นวันนี้ให้คุณเปิ้ลนั่งชิวๆนั่งรอพวกเราทำอาหารดีกว่าเอาให้คุณนุ้ยทำแล้วเราก็จะมีคุณเปิ้ลมาตัดสินกันว่าของใครจะอร่อยกว่าโดยที่จะไม่รู้ว่าจานไหนเป็นของใครนะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้เมนูก็จะเป็นแบบสไตล์ฟิวชั่นนิดหน่อย เมนูก็จะเรียกว่าศรีราชา prawn roll โอเค เริ่มกันเลย นี่ฮะ น้ำต้มไปแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะเอากุ้งมาต้มสุกแล้ว
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวผมไป drain น้ำออกก่อน โอเค
นานๆทีจะมีผู้ชายทำอาหารให้ทานนะคะ
โอ้โห ต้องการไหมเดี๋ยวผมไปทำให้ที่บ้าน
นี่
คุณนุ้ยก็เริ่มทำได้แล้วนี่ครับผ้ากันเปื้อนครับ
ค่ะ ใส่ชุดปุ๊บเฮ้ยเราคือ เสน่ห์ปลายจวักอยู่ตรงนี้เลยนี่ขนาดนั้น
ซับให้น้ำมันแห้งให้น้ำมันออกครับ หลังจากนั้นก็ หั่นให้เป็นชิ้น
ความยาว1 เซน
นุ้ยเคยกินทูน่า spread ไหม
เคยค่ะ
ก็ทำคล้ายๆทูน่า spread
อ่า
แล้วก็เอาลงถ้วยมาเลยก็ได้ตามด้วยนี่นะฮะหอมแดงครับ
หอมแดง
นี่นะครับ ต้นหอมซอสญี่ปุ่น1ช้อนชานะฮะซอสพริกผมก็จะใช้เป็น เผ็ดกลางนะฮะก็ประมาณสัก1 ถึง 2 ช้อนโต๊ะ
นุ้ยทานประจำเลยนะคะเผ็ดกลางพอดีเลย
ขอบคุณครับ ก็ใส่มายองเนสครับโอเค
อันนี้แล้วแต่ความชอบ
แล้วแต่ความชอบพริกไทยนิดหน่อยประมาณสัก 1หยิบมือนะฮะ
พริกไทย
ครับท่านผู้ชม step ต่อไปเนี่ยเราทำเป็นเครื่องเคียงฮะเราก็จะมีผักแล้วก็มีหอมแดงแล้วก็น้ำมันมะกอกแล้วก็ balsamic vinegar นะฮะก็จะทำเป็นสลัดนะฮะ ง่ายๆครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ ก็จะพอประมาณเห็นไหม step สุดท้ายครับก็ไม่มีอะไรก็คือการปิ้งขนมปังแต่นี่ผมก็จะทาเนย
ค่ะ แค่นี้ก็ซีดแล้วอ่ะ หอมมาก
หอมกลิ่นเนยฮะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้หอมคุณแบงค์ไม่ได้หอมคุณแบงค์ค่ะหอมกินเนย
ถ้าหอมผมก็ดีฮะ
อืม
แอบดีใจ
ว้าว
แต่งจานได้เลยนะฮะ
ดูสองจานเนี้ยอยากบอกว่าลักษณะเนี้ยเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับในโรงแรมเวลาที่เขาไปเสิร์ฟอ่ะมักจะเป็นคล้ายๆกับชิ้นเล็กๆอ่ะซึ่งกินยังไงก็ไม่อิ่มนึกออกป่ะอันนี้นะคะรู้สึกว่า
ครับ
หน้าตาก็แบบค่อนข้างจะเหนือชั้นยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยเห็นแซนด์วิชที่แบบว่าพับซ้ายพับขวาขึ้นมาอย่างนี้เลย
อืม
ต้องชิมอ่ะ
แล้วก็มีตะปูตอกตรงกลางด้วย
ใช่ เอาเป็นเดาดีกว่าเพราะรสชาติเนี่ยเหมือนกันมากจนแยกไม่ออกเลยถ้า
ครับ
อืม
เดาคิดว่าจานนี้น่าจะเป็นของนุ้ยผักนี่มันดูแบบว่าเหมือนกับคนมือหนักคลุกอะคิดว่าอันเนี้ยมันเหมือนยังไม่เข้าเนื้อแต่อันนี้มันเหมือนมันคลุกเข้าไปเข้าเนื้อหมดเลยอะ
สรุปเลยว่าจานไหน
หนักใจที่จะเลือกนะ การเลือกจานนี้
วันนี้คุณนุ้ย สุดยอดนะฮะ
ฮะ
เอานุ้ยทำจานนี้เหรอคะ
นุ้ยทำจานนี้ครับ
บอกว่าเราแทบจะทำด้วยกันเลยอะค่ะ
จริงเหรอคะ
เพียงแต่ว่ามาแยกขั้นตอนกันตอนแต่ง
ตอนแต่ง
อาจจะโชคดีอย่างเพราะว่าคุณแบงค์ตักก่อน ที่เหลือเนี่ยโกยสุดฤทธิ์โกยน้ำโกยอะไรใส่เข้าไปแล้วก็อาจจะทำให้มันแบบชุ่มชุ่มกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
จริงเหรอ
ครับนอกจากเมนูอาหารนะครับท่านผู้ชมผมก็ยังจะสรรหาแขกรับเชิญเนี่ยที่หลากหลายนะฮะ แต่ว่าแน่นอนช่วงนี้ก็จะมีแต่เชิญแต่สาวๆนะฮะแต่ว่าไม่ใช่มีแต่สาวๆอย่างเดียวนะฮะก็มีหนุ่มๆมาบ้างแต่ที่สำคัญนะฮะแน่นอนผมเป็นผู้ชายทำอาหาร ผมก็ต้องเน้นว่าสาวๆเนี่ยก็ต้องเยอะกว่าผู้ชายนะฮะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดร้านอร่อยเด็ดอันดับที่ 5 ถึงอันดับที่ 1 รอคุณผู้ชมอยู่ จะมีร้านไหนในใจคุณผู้ชมอยู่หรือเปล่า อย่าลืมติดตามกันนะคะ